สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hobby Bugong Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่าข่าว Magic News เหมือนเดิมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในแวดวง Magic หรืออะไรที่ใกล้เคียงนะครับ จริงๆแล้วข่าวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนงาน World อีก แต่ด้วยความที่งาน World มันเพิ่งจบไงเรายังอินอยู่เราเลยเอาเล่างาน
อืม
World ไปก่อนตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว แต่ก่อนที่จะเริ่มข่าวกันเรามาแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนว่าวันนี้เราจะมี Flash Deal แจก Ampersand Promo เช่นเคยนะครับ เรายังเหลืออีกสองใบ วันนี้จะมีแจกอีกหนึ่งใบ
ใช่
คอยฟังดีๆว่าเราจะถามคำถามอะไร รอบนี้เราจะใช้วิธีการโหวตจาก staff ด้วยไม่ได้สุ่มและเพราะฉะนั้นขอให้คอมเมนต์กันอย่างดีๆแล้วกันนะครับไปเราไปคุยถึงข่าวแรกกันเถอะ ข่าวแรกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่อง Twitch ที วี นั่นเอง ก็เป็นแพลตฟอร์มของเหล่าสตรีมเมอร์นะ คล้ายๆ YouTube แต่ก็จะเป็นเน้นกับพวกเหล่าสตรีมเมอร์ซะมากกว่า Twitch ที วี โดนแฮ็กนะครับ โดน
อืม
แฮกเกอร์มือดีล้วงข้อมูลไป แล้วก็เอาข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิกะไบต์อ่ะ
โอ้
มาเปิดให้โหลดในอินเทอร์เน็ตในใน torrent กันเลย ซึ่งข้อมูลหลักๆเนี่ยจะเป็นรายได้และรายละเอียดต่างๆของเหล่าสตรีมเมอร์ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเขาทั้งหมดช่วง สอง ปีที่ผ่านมา กลายเป็นว่าคนทั่วไปเนี่ยสามารถมาดูได้เลยว่าสตรีมเมอร์คนนี้เนี่ยมีรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ในเดือนนี้เดือนนี้ แล้วก็รายได้เขามาจากอะไรบ้าง มาจากค่าโฆษณา มาจากมีคนให้ bit ให้ให้ bit ก็เหมือนเป็นการเชียร์ เหมือน donate นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนก็สามารถมาดูได้หมดเลยว่าสตรีมเมอร์แต่ละคนเนี่ยเขาได้รายได้กันเท่าไหร่บ้าง และลงละเอียดด้วยเลยนะ อย่างเช่นแบบสตรีมเมอร์คนนี้เขาได้รายได้ เดือนนี้เท่าไหร่ และได้มาจาก Ad Revenue เท่าไหร่ ได้จากการ Subscribe เท่าไหร่ ได้จากการให้ bit หรือเชียร์ Gift Subscribe หรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแยกได้หมดเลย พูดง่ายๆก็คือโป๊อ่ะ คือคนสามารถมาดูได้หมดเลยว่าฉันมีเงินเท่าไหร่ พอเราพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองมันก็มักจะดราม่าทุกทีใช่ไหมนนท์
ใช่ครับ ก็เรื่องเงินเอก็อย่างที่เขามีอ่าอะไรนะวลีที่บอกว่าเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครไม่ว่าจะทางไหนก็ตามก็จะมีเรื่องตลอดในเรื่องเงินเนี่ย
อืม ครับ วงการเมจิกก็ไม่พ้นจากดราม่านี้ไปด้วย มันก็มีคนใน Twitter ใน Reddit มาบอก โห นี่มึงทำเงินได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทุกต่อไปนี้ฉันจะไม่ donate ให้อีกแล้ว หรือว่าแบบ โห เราไม่เคยคิดเลยนะเนี่ยว่าคนคนนี้ได้เงินเยอะขนาดนี้ แล้วยังจะมาขอใน Twitch ที วี มันชอบจะมี Charity Stream ก็คือ
อ่า
สตรีมได้รายได้เท่าไหร่ ก็เอาเงินไปให้มูลนิธิ ก็คือทำเป็นการกุศลอะไรพวกนี้ใช่ไหม มึงยังจะไปขอการกุศลอีกเหรอ
อืม
มึงมีเงินขนาดนี้มึงไปทำบุญเองก็ได้ อะไรพวกนี้ ซึ่งก็แบบเรื่องของเขาอะ ก็เขาทำงานสุจริตแล้วเขาได้ตังค์อะ <laughs> จะมา
อืม
ดราม่าอะไรวะ
เอาจริงๆเรื่องพวกนี้มันก็คือความพึงพอใจที่จะจ่ายของทางเจ้าของเงินเนาะจะมีอย่างอะไรล่ะถ้าเกิดคนสายดู
อืม
VTuber มันก็จะอย่างพวก Super Chat อะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงเรา willing ที่จะจ่ายให้ VTuber รายนั้นหรืออาจจะเป็นสตรีมเมอร์รายนั้นก็เงินของเขาอะถูกป่ะอ่า
อืม
ครับ
นั่นแหละ ก็ กลับมาที่วงการ Magic กัน ซึ่งวงการ Magic เราก็มีสตรีมเมอร์หลายคน โดยเฉพาะตั้งแต่มีสิ่งที่เรียกว่า Magic Arena ก็มีคนเอามาโพสต์ใน Reddit ให้ดูว่าเหล่า top streamer ของ Magic เนี่ยมีใครบ้างและใครแต่ละคนได้เงินไปเท่าไหร่บ้าง ก็ดูกันในภาพนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าคนที่ได้รายได้เยอะๆ เป็นระดับ top สิบ หรือ top ยี่สิบ ของในวงการ Magic เนี่ยมีใครบ้าง เราก็จะเห็นนะครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือ Day ไนน์ ในแต่ละปีเนี่ยเขาได้เงินจาก Twitch สองแสนหกหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ในขณะที่อันดับสองเราจะข้ามไปเพราะนั่นคือช่อง Official นะครับ ตามมาด้วย Jeff Hoogland Caleb เอ็ม ที จี Voxy Numot Dynami ก็จะเห็นนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังทั้งนั้นเลย แต่เราลองมาดูลึกๆกันดีๆ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่ top four มะที่ได้เกินปีละ หนึ่งแสน เหรียญมันก็ไม่เยอะนะถ้าอย่างนั้นนะคือ หนึ่งแสน เหรียญปีละสามล้านบาทมาแปลเป็นเงินไทยแล้วมันก็ดูเหมือนจะเยอะอะแต่บ้านเขาภาษีโหดบ้านเขามีภาษีที่ผมได้ยินมาจาก รายการข่าวที่ผมฟังนะอย่างน้อยเขาโดนเรียบร้อยแล้วคือ self employment fund ก็คือใครที่ทำงานด้วยตัวเองอย่างเช่นแบบเป็นฟรีแลนซ์เป็นสตรีมเมอร์เป็น content creator ด้วยตัวเองเนี่ยโดนไปก่อนแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ้านเราไม่มีนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไหนจะเป็นภาษีเงินได้ทั่วไปอีกรวมไปถึงค่า insurance อะไรของเขาอะไรพวกนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาโดนหักเยอะมากเราเห็นเขาได้แสนเหรียญเข้ากระเป๋าจริงๆน่าจะอยู่แค่ประมาณ หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น เหรียญเท่านั้นต่อปีบวกกับค่าครองชีพของเขาที่แพงมากๆที่โน่นอาหารเขาจานนึงอย่างน้อยก็ต้องมีเกือบสิบเหรียญนะคือสิบเหรียญมันก็สามร้อยบาทแล้วนะจะอาหารจานนึง <laughs> อะไรพวกนี้
ก็อันนี้จะเป็นเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็คือเขาก็บอกว่ากันเนี่ยมีแค่ top เจ็ดของตาม list ข้างบนนั้นนะฮะที่บอกว่ามีรายได้มากกว่าครู ซึ่งครูของที่อาชีพครูที่อเมริกาเนี่ยก็คือรายได้โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น เหรียญต่อปี ก็จะมีเกิน หกหมื่น อยู่แค่ประมาณ top เจ็ด เท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอันรายการนี้เป็นของทางอเมริกานะครับ ก็คือเป็นคนอเมริกาบอกเองว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่เงินเดือนน้อยที่สุดของในที่อเมริกานะครับ แต่ก็ผมว่าส่วนตัวนะ ผมก็มองว่าเขาอาจจะ trade-off กันก็ได้ว่าถ้าเกิดคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบก็คือต่อให้เงินเดือนน้อย มันไม่เยอะเท่าไหร่ พอเลี้ยงชีพได้ ก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งนะ
ก็มันเป็นข้อมูลที่เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบน่าตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็จะคิดอยู่ตลอดว่าโหถ้าคุณเป็นแบบหนึ่งในคนดังสิบคน top สิบ top ยี่สิบ ของวงการยังไงคุณต้องรวยมากแน่ๆแล้วพอมาเห็นความจริงแบบนี้แล้วแบบอืมไม่รวยขนาดนั้นเว้ยเอออย่างนั้นแหละ
เอาจริงๆ อันนี้เราเห็นแค่ทางฝั่งของเราเนาะ ก็คือถ้าเป็นอย่างสตรีมเมอร์อื่นๆ เกมอื่นๆ ที่มันมีฐาน fanbase กว้างกว่านี้ ผมว่าก็น่าจะมากกว่านี้นะ แต่คือก็เราก็ไม่ได้อะไรนะ
อืม
แต่คือเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่า Magic มันเป็นค่อนข้างเฉพาะทาง แล้วก็มีฐานผู้เล่นอยู่ประมาณหนึ่งเท่านั้นเอง
ก็หนึ่งใน format ที่ดังที่สุดของ Magic ดันเป็น Commander ซึ่ง Commander มันก็ไม่ได้เป็น format ที่คนจะชอบดู stream กัน มันเป็นอีกข้อด้อยหนึ่งด้วยแหละครับ
ตัวแพลตฟอร์มที่มา support Commander ในที่มันเป็นออนไลน์อย่างชัดๆก็ยังไม่ค่อยมีเนาะก็ถ้ามีก็จะคืออย่างเช่นเหมือนกับเปิดกล้องเล่นกันเองไม่ก็เป็นอย่างพวกอะไรนะ Commander Night ชื่อนี้ป่ะเออนั่นแหละ
Commander Knight เขาทำแค่ YouTube ไง เพราะเขาต้องไปตัดต่อวิดีโอก่อน
อ๋อเออเนาะเออใช่ใช่ใช่
มันมานั่ง stream ไม่ได้
ถูกถูกถูก
ก็ต่อจากข่าวนี้เลยอ่ะยังอยู่ในข่าวนี้อยู่นะครับ แต่ก็คือเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือหนึ่งในสตรีมเมอร์ชื่อดังเช่นกัน ชื่อ Covert Go Blue หรือ ซี จี บี นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีคนติดตามเยอะมากอยู่ใน list นี้ด้วย ออกมาชี้แจงรายได้ของตัวเองทั้งหมดเลยให้แฟนๆฟัง เปิดเลขให้ดูเลย คือแบบแชร์หน้าจอสกรีน เข้าไปดูใน dashboard ของทั้ง Twitch ที วี แล้วก็ของ YouTube ให้ดูนะครับ แล้วก็อธิบายรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าเนี่ย ฉันมาทำอย่างนี้นะ ฉันได้รายได้เท่านี้ และมันจะทำให้เห็นว่าถ้าคุณดูวิดีโอ เอ้ย ถ้าคุณทำวิดีโอบ่อยจริงเนี่ย รายได้จาก YouTube จะสูงกว่า Twitch มากๆ มากจริงๆ คุณลองมาดูตัวเลขได้เลยครับ ก็มาดูภาพแรกกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวหน้าจอรายได้ของทางฝั่ง Twitch ที่ ซี จี บี เขาเอามาให้ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขามีรายได้ประมาณเกือบ สามพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ซึ่งก็จะแยกมาจากเพจ Sub Prime Sub Gift Sub อะไรพวกนี้หลายๆด้าน ดูที่ ad นะครับ ad ตัวสีม่วงอันที่ห้าเนอะ เขาได้รายได้จาก ad หรือโฆษณาเนี่ย แปดสิบเก้า เหรียญ น้อยมาก สำหรับคนที่แบบมีแฟนๆ ติดตามเยอะขนาดนี้ จำไว้นะครับ เกือบ สามพัน เหรียญต่อเดือนสำหรับ Twitch แล้วคราวนี้เรามาดูของ YouTube กัน ของ YouTube นะครับ นี่เดือนละ สามหมื่น เหรียญ เออ เมื่อกี้ สามพัน ใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้สามหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ได้เยอะกว่าเยอะทำอันนี้มันไม่ได้เยอะกว่าธรรมดาแล้วนะสิบเท่านะ
ใช่ มันเยอะกว่า สิบ เท่าเลยไง ซึ่งถ้ามันก็เป็นอะไรที่บ่งบอกอะว่าถ้าคุณทำวิดีโอเยอะจริงเนี่ย YouTube เป็นที่ที่คุณควรจะอยู่มากกว่า ไม่ใช่คุณควรไปอยู่ stream แต่ก็นะ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอะ stream คือถ้าคุณเป็นคนที่เล่นกับคนดูเก่ง หรือว่าเราคุณทำกิจกรรมอะไรที่มันไลฟ์แล้วคนจะสนใจมากกว่า มัน stream มันก็ย่อมเหมาะกว่าแหละ ในขณะที่ YouTube คุณทำคลิปเสร็จคุณต้องมานั่งตัดต่อต้องมานั่งอะไรพวกนี้ด้วย แต่ในทางกลับกันคุณสามารถเตรียมการอะไรได้มากกว่าเดิมมันก็แล้วแต่แหละ มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกว่าคุณจะเหมาะทางด้านไหนมากกว่า สำหรับคนคนนี้เขาก็มาอธิบายให้ฟังกันแหละว่าสำหรับเขาเนี่ยถ้าให้เลือกได้เขาแทบจะไปอยู่ YouTube เต็มตัวอยู่แล้ว ทุกวันนี้เขามา stream เพราะว่าเขายังมีฐานแฟนๆติดตามเขาอยู่ที่ stream เขาทิ้งไม่ลงเท่านั้นเอง สามหมื่น กับ สามพัน น่ะคนเราคงเลือกไม่ยากหรอก <laughs> ว่าอยากจะไปทางไหน
<chuckles>
ก็นี่เป็นข่าวเกี่ยวกับ leak ที่ Twitch ที วี โดนแฮ็กมานะครับ เราก็ได้เห็นข้อมูลอะไรหลายๆด้าน เราไปข่าวถัดไปกันดีกว่านนท์ครับ มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้อันนี้มันจะเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรา มากๆนะครับสำหรับคนที่นิยมไปเล่นกันที่ร้านนะครับ
ใช่
มันคือ foil promo pack นะครับของชุด Midnight Hunt เนี่ยทั้ง region Southeast Asia นะครับ แกะออกมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่การ์ดภาษาอังกฤษ
เออ
มันคือการ์ดภาษาจีน งงไม่เป็นแถบเห็นบอกว่าทางตาของพิศาจแจ้งมาแล้วว่าเป็นปัญหาทั้ง region นี้ทั้ง Southeast Asia เลยซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะว่าเขาจะมีอะไรชดเชยผู้เล่นส่งชุดใหม่มาไหมหรือจะยังไง
อืม
แต่ส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันคือรางวัลจากการเราไปเล่นที่ร้านอะซึ่งถ้าเกิดเราไปได้ใบใน Tournament Standard มันก็ตีคนตายเหมือนกัน ยิงคนตายเหมือนกัน copy spell ได้เหมือนกัน ว่ามันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะเนาะเหมือนเราได้การ์ดฟรีมาแล้วอะจากการจอยอีเวนต์แต่เรื่องการขายอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับขาล่ารางวัลล่ามาขายอาจจะก็ขนาดการ์ดภาษาญี่ปุ่นที่คุณภาพการ์ดดีกับภาษาอังกฤษยังขายค่อนข้างยากเลยเจอภาษาจีนไปนี่น่าจะอืมเก็บไปเล่นเถอะครับ
อืม ถ้าได้เปิดหรือเปิดได้อะไรพวกนี้ก็ลองมองถึงการเอาไปแชร์กับเพื่อนๆที่เป็นขาเล่นเหมือนกันละกันครับ แทนที่จะพยายามเอามาขายเพราะน่าจะขายลำบากแหละ อ่า ตอนนี้ทาง Official ของ WotC ก็ยังไม่ได้อัปเดตเพิ่มนะครับว่าเขาจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง แต่ถ้าเป็นผมผมจะตั้งความหวังไว้ต่ำๆ <laughs> พูดงี้ละกัน
ไอ้ก็มีประเด็นนึงที่เคยได้ยินมาว่าอ่าคนไม่ชอบการ์ดที่ไม่ภาษาอังกฤษเพราะกูอ่านไม่ออกแต่ผมว่าจริงๆการ์ดใน standard ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะเพราะว่าคือมันเป็นของใหม่เรากำลังเรียนรู้เราดูจากภาพแล้วก็พอจำเทคได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะยกเว้นบางใบที่มันซับซ้อนจริงๆหรือที่เคยเห็นคือคนอยากเล่นท่าแปลกๆและส่วนใหญ่จำการ์ดไม่ได้ต้องอ่านอันนั้นเรื่องหนึ่งเนาะแต่ถ้าเป็นพวกใบทัวร์นาเมนต์เล่นไปเถอะคือเห็นรูปแล้วก็รู้แล้วมันทำอะไรได้อะถูกไหมแต่ยกเว้นเจอใบแปลกๆนี่คืออีกเรื่องนึงหรือคุณเปิดได้อ่าส่วนใหญ่มันจะเป็นของใหม่
อืม ใช่
Friday Night แล้วก็ของสุ่มของเก่าถูกไหมยกเว้นคุณได้ของเก่าจริงๆนั่นก็อีกเรื่องนึง
ซึ่งของเก่ามันก็มีน้อยด้วยแหละ
ว่า
นานๆทีจะเจออ่า
เรื่องนี้มันก็เห็นได้อย่าง
ใช่ก็ย้ำว่านี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับซองฟอยล์เท่านั้นนะครับ ซองปกติไม่เป็น
ก็มันก็เห็นว่าช่วงหลังๆนี่คือเอ่ออันนี้พูดถึงเฉพาะซอง promo อย่างเดียวนะคือเหมือนกับ คิว ซี ของการ์ดมันแย่ลงอะครับถ้าเกิดใครสังเกตเห็นจะเป็นเยอะเลยในชุด Midnight Hunt เนี่ยคือไอ้ตรงอ่าไม่ใช่สิเป็นตั้งแต่ชุด ดี แอนด์ ดี ละไอ้ตรงตัวซ่อมตาซ่อม Planeswalker อะ
อ่าฮะ
มันจะคือคือมันจะปริ้นไม่เนี้ยบเหมือนเก่าอะคือของเก่าตั้งแต่ชุดก่อนหน้านี้ไก่เข้าฮามซิกเฮเว่นแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยนะที่ประมาณว่าซ่อมซ่อมจะเลอะอ่าคือหมายถึงไอ้ตัวสีเงินเงินนะครับแต่มันจะเลอะออกมาตรงตรงง่ามซ่อมไอ้ตรงตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วก็หรือไม่ก็ปริ้นขาดก็มี
ผมเปิดได้หลายใบอะ เออ ผม ผมเปิดได้หลายใบนี่ส้อมของผมจะกลายเป็นช้อนอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
<chuckles>
อืม
จะได้เห็นภาพไง มันจะเป็นช้อนอยู่แล้ว ซึ่งไอ้ตรงความผิดพลาดของตัว promo pack รอบนี้เนี่ย มันชัดเจนมากๆว่ามันเป็นความผิดพลาดจากฝั่งผลิตจากโรงงานเลย เพราะว่าซองเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลย ถ้าเขาจงใจจะให้แบบข้างในเป็นภาษาจีน
เออ
อยู่แล้วมันจริงๆแล้วหน้าซองมันต้องเป็นภาษาจีนด้วยไงแต่นี่ก็หน้าซองเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นมาจากโรงงานแน่นอนนั่นแหละ
อ่าถูก
คิว ซี ค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วงหลังๆ
ผ่านเรื่องน่าปวดหัวไปแล้ว เรามาดูเรื่องว้าวๆกันต่อดีกว่า อันนี้จะเป็นข่าวมาจากทางชาวเกาะนะครับ ภาคนี้เราจะแวะไปหาเขาบ่อยหน่อย เพราะเขามีอะไรว้าวๆเราเห็นตลอดนะครับ
อืม
อ่า จะเป็นนักสะสมชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ซึ่งเก็บสะสมชิวานดราก้อน การ์ดชื่อดังของสีแดง ใครเล่นสีแดงเล่นมังกร สะสมมังกรเนี่ย จะ จะต้องรู้จักกันดี เพราะมันมีในชุดอัลฟา เขาเก็บชิวานดราก้อนนะครับ ครบทุกเวอร์ชัน ครบทุกภาษา อ่า เดี๋ยว อ่า จะเป็น ทวิตเตอร์ นะครับ ของชื่อที่แปลเป็นไทยแล้วนะครับ ว่าจักรพรรดิมังกร นานาโดรา ว้าว ที่เขาบอกว่าในคอลเลกชันของเขาเนี่ยมีทั้งหมด อ่า สองร้อยยี่สิบสอง ใบ เลขสวยด้วย ใบล่าสุดที่เพิ่งได้มาจนครบคอลเลกชันเนี่ยเป็นใบที่
อืม
สองสองสอง เขาเนี่ย คือชื่อวันดราก้อน เซเว่น Edition เซเว่น Edition นะครับ ฟอยหาโคตรยาก เซเว่น Edition ฟอยภาษาอะไรวะ
ใช่
สเปนปะ ก็คือได้เพิ่งได้มาเป็นใบสุดท้ายก็ครบคอลเลกชันแล้ว ก็มีคนมาแสดงความยินดีกันเต็มเลย ซึ่งผมมองว่า อ่า การ์ดเมจิกที่มีมาตั้งแต่ยุครุ่นรุ่นแรกสุด อัลฟาเบต้าถึงปัจจุบันนี้มันจะ สามสิบ ปีแล้วนะ คุณไปตามเก็บการ์ดเก่าๆ อ่า มาจนครบ และที่สำคัญคือครบทุกภาษาด้วยนะ คือเอาจริงๆ แค่รุ่นเก่าๆ อัลฟาเบต้าเนี่ย แค่ภาษาอังกฤษหาให้ครบยังยากเลยอะ อ่า เดี๋ยวดูในรูปเอานะฮะ ว่าเขาแปะใส่คอลเลกชัน มีผ่านการเกรด มีรุ่นที่ผ่านการเกรดมาด้วย แต่ผมไม่ได้ซูมดูนะว่ารุ่นไหน อ่า มีทั้งรุ่นใบใหญ่ก็มี คือทุกแบบจริงๆอ่ะ ที่มีปริ้นคำว่าชื่อวันดราก้อนน่ะ
คือแบบเป็น fanboy ของชิวันดราก้อนที่แท้จริงอ่ะ
คือ อ่า อ๋อ ใช่ เขามีทำตารางไว้ให้ดูด้วยนะครับ ว่า อ่า มีรุ่นไหนภาษาไหน ใครอยากดูก็ไปดู Twitter ของเขากันได้
ไปดูมาแล้วนะครับก็คือตัวชิวันดราก้อน เซเว่น Edition Foil ใบนี้เนี่ยเป็นภาษาสเปนครับถูกต้องแล้วและเขาบอกด้วยว่าได้มาจากเพื่อนชาวอาร์เจนไทน์ก็คือที่อาร์เจนตินานั่นแหละนั่นแหละ
อ่า มาไกลนะเนี่ย
เออก็ยินดีด้วยกับคุณจักรพรรดิมังกรนานาโดรานะครับในที่สุดก็หาชิวันดราก้อนได้ครบสักทีต่อไปนี้เขาก็คงครบตลอดแล้วแหละเพราะใบใหม่ๆเขาก็หาได้ไม่ยากแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่ช่วง Flash Deal นะครับนะเราจะมาแวบๆอ่ะคุณดาฟเอาเลย Flash Deal คำถามแจก Ampersand ของคลิปนี้คือ
คำถามนะครับ คำถามของรอบนี้ก็คือถ้าคุณมี budget ไม่จำกัดนะครับคุณอยากจะเก็บการ์ดเหมือนคุณนานาโดราเนี่ยแต่เป็นใบไหนดีเหมือนแบบใบไหนเป็นใบที่คุณอยากจะเก็บครบทุกเวอร์ชันและครบทุกภาษาที่สามารถจะหาได้บนโลกนี้เนี่ยใบไหนครับและช่วยอธิบายด้วยว่าทำไมนะครับรอบนี้เราจะใช้วิธีขวัญใจ
อืม
staff นะครับใครคอมเมนต์มาได้ดีเราให้รางวัลไปเลยเหลือแค่สองใบนะตอนนี้
อ่า
Dancing Sauce กับ Icing Date นะครับมาลุ้นกัน
คอมเมนต์ได้ดี อ่านแล้วโดนใจ อ่านแล้วว้าว อ่านแล้วเฮ้ย อ่าทำให้ staff ซาบซึ้งกับความรักของคุณที่คุณมีให้การ์ดใบนั้นน่ะ เออ คุณเล่า story มาได้เลยตอบแค่ชื่อเราไม่เอามาพิจารณาเลยนะ ต้องมี
เออ
สร้อยห้อยท้ายด้วยว่าทำไมคุณถึงชอบใบนั้น
งั้นเราไปข่าวถัดไปกันดีกว่า อันนี้เป็นข่าวสั้นมากๆเลย แต่ก็ยังมีอะไรตลกๆมาด้วยนะ อ่ะ เอาสั้นๆก่อนเลย ใน format Brawl Pithing Needle โดนแบนแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มีใครตกใจอ่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วการ์ดที่แบบเป็นความสามารถ name a card มันโดนแบนใน Brawl หมดนั่นแหละ เพื่อให้การเล่นมันไม่น่าเบื่อ ก็ไม่ว่าจะเป็น Meddling Mage อ่า Sorcerous Spyglass อะไรพวกนี้โดนแบนมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้น Pithing Needle โดนแบนไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ความที่มันใหม่เนี่ย ก็คือไอ้ประกาศแบนเนี่ย มันดันมาประกาศอยู่ใน Twitter Wizard Customer Support คือปกติมันก็ต้องอยู่ใน Twitter Magic the Gathering
อืม
หรือก็ เอ็ม ที จี อี Sport มันจะอยู่ในแค่สองอันเนี้ย
อืม
อันนี้ Wizard Customer Support คือถ้าศัพท์ภาษาไทยเราก็จะพูดกันว่าลืมเปลี่ยน Account เหรอ
ลืมสลับแอคลืมสลับแอค
เออ ลืมสลับแอคใช่ไหม
ลันลัน
เป็นไอ
อืม
โอ มาหรือเปล่า <laughs> อะไรพวกนี้ <laughs> นะครับ แต่ก็ทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละ <laughs> ว่ายังไงใบนี้โดนแบนชัวร์ๆ แค่มันตลกอ่ะ คือแบบ Wizard Customer Support มาบอกว่า โอ้ Pithing Needle โดนแบนแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะใช้ไม่ได้ อืม ครับ <laughs> จะมีคนตาม Twitter นี้กันอยู่สักกี่คนกันเนี่ย
จริงก็เพราะว่าคือตอนแรกที่ผมไม่ได้ยินข่าวนี้ผมก็นึกว่าข่าวปลอมนะ เพราะว่าคือถ้าประกาศแบนอะไรพวกเนี้ยปกติมันจะขึ้นในหน้า Daily เอ็ม ที จี ถูกไหมว่าประกาศแบนอะไรเงี้ยมันไม่ขึ้นจนผมต้องไปเปิดใน
ใช่ อืม
Ban and Restrict List ถึงเห็นว่าเออเฮ้ยแม่งเรื่องจริงว่ะ
ใช่ คือเป็นการประกาศแบนที่แบบไปฝากเด็กฝึกงานทำหรือไงวะ
ก็เลย
<laughs> ทำไมมันถึงออกมาอย่างนี้ ต่อไปนะครับ ข่าวไม่ ไม่เชิงข่าวสิ อันนี้เราเรียกว่าอะไรดีอะ มารำลึกความหลังอันแสนหอมหวานกันฮะ
อันนี้คุณขิงชัด
เอ้ย ไม่ได้ขิง เรา อ่ะ คุณไม่ได้มี Happy Memory กับ จี พี เหรอ
ๆมี
เอ
แต่มันไม่ Exclusive ขนาดนี้ไง
อ เอ้ยไม่
ไอ้ก็ Exclusive อยู่นะ
ผม อ่า ไม่มีอะไรครับ ก็คือวันนี้นะครับ วันที่เราอัดรายการนะครับ ไม่ใช่วันที่คลิปนี้ออกนะ วันที่เราอัดรายการกันอยู่เนี่ย เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งเมื่อ สอง ปีที่แล้ว สองพันสิบเก้า เนี่ย สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบเก้า คือวันที่มี จี พี Bangkok หรือจะเป็นชื่อใหม่ของเขาในตอนนั้นก็คือ Magic Fest Bangkok นะครับ อ่า เราไปดูภาพกันดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นรูปจากงาน Magic Fest Bangkok สองพันสิบเก้า นะครับ ผมมีรูปนี้ Exclusive มาก เพราะว่ามาถึงงานเป็นคนแรกๆ ยังไม่มีแขกมาเลยสักคน แล้วก็ตามมาด้วยแขกรับเชิญพิเศษของงานนี้เลยก็ได้ โปรระดับ แพลตินัม และเป็นทั้ง Hall of Famer แล้วก็เป็นใครๆก็รู้จักกับพูดง่ายๆ Reid Duke นะครับ ได้มางานนี้ด้วย ซึ่ง อันนี้เป็น memory ที่ดีของผมแถมให้แล้วกันที่นี่แหละสาเหตุที่นนท์บอกว่าขิง ก็คืออ่าก่อนงาน จี พี Bangkok เนี่ยผมได้เขียนบทความสำหรับคนที่จะเดินทางมาประเทศไทย อะไรพวกนี้นะครับ ว่าแบบคุณพักได้ที่ไหนบ้างไปเดินทางไปเที่ยวได้ที่ไหนบ้างอาหารที่นี่เป็นยังไงคุณควรจะรู้ภาษาไทยพวกนี้เอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้คุยกับคนไทยทั่วไปได้ง่ายๆอะไรพวกนี้แล้ว Reed Duke ก็ไปอ่านบทความนี้ด้วยเพราะเขาถูกเชิญให้มางานนี้ไงเขาก็แบบโอ้ขอบคุณมากเลยแล้วหลังจากนั้นก็เลยได้คุยกันแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็ได้เล่นกันอะไรพวกนี้แหละครับขิงเออนั่นแหละครับก็คือเป็น on this day ที่พอผมเปิดมาใน Facebook แล้วก็แบบโอ้ยคิดถึงจังเลยเมื่อไหร่เราจะได้กลับไปงาน จี พี อีกเนี่ยคือตอนนี้เราไม่หวังแล้วว่าจะมี จี พี มาไทยเราขอแค่มี จี พี ก่อน <laughs> นี่คืออีกระดับหนึ่ง
จี พี ใกล้ๆให้เราได้ไปเองก่อนนะ
จริง
<laughs> ไม่ได้หวังที่ใดนะ
คือถ้ามันกลับมาปุ๊บยังไงมันก็ต้องจัดในประเทศที่มัน successful ชัวร์ๆอยู่แล้วมันก็คงจะเป็นแถวๆแบบญี่ปุ่นไต้หวันอะไรพวกนี้ใช่ไหมขอให้มันกลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาโลภมากขอให้มันมาไทยอีกที
ก็ตอนนี้นะครับสถานการณ์มันก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับแล้วเนาะทั้งประเทศไทยและทั้งทั่วโลกนะครับก็ถ้าไม่มีอะไรแปลกๆโผล่มาก็เลยคิดว่าผมว่าปีหน้าอย่างแย่คือครึ่งหลังอะครึ่งหลังของปีน่าจะหวังเห็นงาน จี พี เริ่ม comeback กลับมาละไอ้นี่คืออย่างแย่สุดแล้วนะ
อันนี้ผมเห็นด้วย
และถ้าไม่มีอะไรแปลกๆโผล่มานะ
หวังว่าจะไม่ไปถึงตัวโอเมก้าหรือเซตาอะไรพวกนี้
<laughs>
<laughs> นะเอาจริงๆแล้วเราก็ยังลุ้นอยู่ด้วยแหละเพราะว่า Wizards ได้ออกมาประกาศแล้วใช่ไหมว่าเขาจะไม่ continue กับพวก Pro System แล้วแต่เขาจะยังคงพวกแบบงานระดับ international ซึ่งเขายังไม่ได้ออกมาพูดนะว่ามันจะเป็นงานแนวไหนหรือในฟอร์มไหนมั่งเราก็รอลุ้นกันว่าเขาจะมาประกาศอีกทีเมื่อไหร่ไม่มีข่าวอะไรแล้วนะครับนนท์
อ่าไม่มีแล้วครับ
ครับก่อนจากไปก็ขอให้ทุกคน take care ด้วยนะครับ stay safe ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับเราจะได้พร้อมกลับมาเล่นที่ร้านกันอย่างสนุกๆและเจอหน้าเพื่อนๆกันอีกทีนึงนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ